เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง คุณค่าของสมาธิ โอวาทธรรมของหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากเว็บไซต์ลานธรรมจักร ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ต่อไปนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งใจที่จะทำความสงบกันต่อไป คือนั่งสมาธิ ก่อนนั่งสมาธิ อาตมาจะได้นำก่อน ให้ทุกคนว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตัก นึกพุทโธ หลับตาอย่ากลั้นใจ กำหนดใจของเราไว้ที่ใจ คือหัวอกเบื้องซ้าย อย่ากลั้นลมหายใจ อย่ากดดันอวัยวะทั้งปวง ปล่อยร่างกายของเราให้สบาย นึกว่าเราอยู่คนเดียว เกิดมาคนเดียว ตายไปคนเดียว ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความวิเวก ความวิเวกนั้นมีอยู่สามประการ กายวิเวก จิตวิเวก อุปธิวิเวก วิเวกนั้น แปลว่าปราศจากเครื่องกังวล เรียกว่าวิเวก หรือปราศจากสิ่งรบกวน เรียกว่าวิเวก กายวิเวกนั้น คือการแยกออก หมายถึงว่าอยู่ส่วนเดียว ให้กายเรานี้ ไม่ปะปนคนอื่น เรียกว่ากายวิเวก เมื่อได้กายวิเวกแล้ว เราก็ทำจิตของเราให้สงบ ความสงบของจิตนั้น เรียกว่าจิตวิเวก ถ้าจิตยังมีอารมณ์อยู่ ตราบใดจิตนั้น ก็ยังไม่เป็นจิตวิเวก ยังเป็นจิตที่เกี่ยวข้องกังวล แต่เมื่อจิตนั้นไม่มีอารมณ์ไป ปราศจากอารมณ์ทั้งปวง เหลือแต่พุทโธเท่านั้น ก็เรียกว่าจิตวิเวก อุปธิวิเวกนั้น ได้แก่ผู้บำเพ็ญวิปัสสนา สามารถกำจัดกิเลส มีราคะเป็นต้น ไปจากจิตได้ เรียกว่าอุปธิวิเวก วิเวกทั้งสามประการนั้น มีส่วนซึ่งจะอุปการะซึ่งกันและกัน เราต้องการความวิเวก บางท่านจึงได้ออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ เพื่อที่จะให้ปราศจากเครื่องกังวล ในป่าในดง ในถ้ำในภูเขา ในบ้านร้าง อรัญเย ลุกขมูเลวา สุญญาคาเร จะภิกขโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนที่จะทำให้เกิดความวิเวกนั้น อรัญเย คือในป่า รุกขมูเล คือใต้โคนต้นไม้ สุญญาคาเร ในเรือนว่าง นี้เรียกว่ากายวิเวก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เกิดจิตวิเวกในเวลาต่อมา พวกเราท่านทั้งหลาย ที่ได้ประชุมกันอยู่ในระยะที่พวกเรา พากันอยู่จำนวนมากเช่นนี้ แต่เรามีความสงบ มีความเงียบ ก็ชื่อว่าเป็นจิตวิเวกเช่นเดียวกัน ผู้ที่ไปอยู่ในป่า หรือผู้ที่ไปอยู่ในโคนต้นไม้ แต่ไม่มีความสงบคุยกันบ้าง หรือมีอะไรก็หัวเราะเฮฮา ไปตามเรื่องตามราว ถึงแม้จะอยู่ในป่า ก็ไม่ได้กายวิเวก ถึงแม้จะไปอยู่ใต้โคนต้นไม้ ก็ไม่ได้กายวิเวก แต่ถ้าหากว่าอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ไม่มีเสียงอื้ออึงคะนึง ไม่มีการคุยหัวเราะเฮฮา อย่างนี้ก็ถือว่าได้กายวิเวกเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น พุทธบริษัทที่ได้มาฟังธรรมเทศนา จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ลัทธิวัน นครราชคฤห์ ซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นหัวหน้า ได้นำประชาชนมาเป็นจำนวนถึง สิบสองหมื่น คน สิบสองหมื่น คนนั้น ก็มากกว่าที่เรานั่งอยู่นี้ถึงหลายสิบเท่า และท่านเหล่านั้นก็ได้กายวิเวก เมื่อมาถึงพระพุทธเจ้าแล้ว มีคนจำนวนมาก ไม่มีแม้กระทั่งกระแอมไอ หรือไม่มีแม้กระทั่งจะพูดจาเสสวน เพราะฉะนั้น แม้จะอยู่เป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสน ก็ถือว่าเป็นกายวิเวก ซึ่งในกาลต่อมา ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ตั้งอกตั้งใจฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็ได้จิตวิเวกในเวลาต่อมา จิตวิเวกนั้น ก็คือจิตของท่าน ไม่เกี่ยวข้องกังวลด้วยอารมณ์ ความคิด ความนึกต่างๆ ไม่ได้มาเป็นภัยอันตราย เพราะจิตนั้นแน่วแน่ ฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในที่สุด บริวารของพระเจ้าพิมพิสารจำนวน สิบสองหมื่น คน ก็ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล เสีย สิบเอ็ดหมื่น คน ซึ่งก็เรียกว่าได้ผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า แม้การอยู่จะมากมายเพียงใด แต่ว่ามีความสงบเงียบ ไม่มีการกระแอมไอ ก็ได้ชื่อว่าเป็นกายวิเวก อันเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่ง ที่จะให้ถึงจิตวิเวก การปราศจากหรือการที่จะทำให้จิตของเราปราศจากซึ่งอารมณ์นั้น บางครั้งบางคราว เราก็ต้องอาศัยผู้ที่อยู่ร่วมกัน ต่างคนต่างนั่ง ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างอดทน ถ้าเราจะไปทำอะไรสักคนหนึ่ง ก็อายเขา หรือเราจะไปทำ เคลื่อนไหวอะไรสักนิดหนึ่งก็อายเขา เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นการบังคับตนของตนไปในตัวเสร็จ ในสมัยที่อาตมาเคยไปนั่งสมาธิร่วมกับประชาชนเป็นอันมากในอดีตนั้น ก็อาศัยเหตุอันนี้ เพราะในคราวที่เจ็บปวดเมื่อยอย่างหนัก ถ้าหากเราจะเคลื่อนไหวร่างกาย ก็จะแสดงว่าเรานี้เป็นคนไม่เอาไหน เป็นที่ดูถูกต่อเพื่อนฝูง ก็อาศัยความอดทนอันนั้น แต่ก็เพราะอาศัยความอดทนอันนั้น ในที่สุด จิตมันก็รวม บังเกิดผลขึ้นมาได้ เขาเรียกว่าอัญญมัญญัง อาศัยซึ่งกันและกัน กระแสเทศนาธรรมทำให้จิตสงบ นอกเหนือจากนั้น กระแสธรรมเทศนาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้จิตสงบ ในสมัยที่อาตมายังเคยอยู่กับหลวงปู่มั่นในอดีตนั้น เคยมานั่งฟัง เวลาท่านอธิบายธรรมะ บางครั้งท่านจะอธิบายถึงชั่วโมง บางครั้งท่านอธิบายถึงสามชั่วโมงก็มี ทำไมท่านจึงได้พูดนานนักหนา ทำไมท่านได้อธิบายมากนักหนา ทำไมถึงจะจดไหว ทำไมถึงจะจำไหวมากมายเหลือเกิน พูดไปอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง เป็นเวลาสามชั่วโมงนั้น เป็นคำพูดนับเป็นหมื่นเป็นแสนคำ ซึ่งไม่สามารถจะจดจำได้หรอก แต่ว่าท่านได้เคยอธิบายว่า กระแสธรรมเทศนานั้น เป็นกระแสที่มีทรงอานุภาพ ที่ว่าทรงอานุภาพนั้น เพราะสามารถสะกดจิตของบุคคลให้สงบได้ เป็นความจริง ในเมื่ออาตมาได้ฟัง แม้จะเป็นเวลาถึงสามชั่วโมง ก็เหมือนกันกับเพียงนาทีเดียว เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าพลังจิตของท่าน และกระแสธรรมที่ออกจากจิตของท่าน ได้ไปบังคับจิตของเรานั้นให้ลงสู่ภวังค์ หรือบังคับจิตของเรานั้น ให้ลงสู่จุดใดจุดหนึ่ง ที่เป็นจุดที่จะเกิดพลังงาน หรือเป็นจุดที่จะเกิดความเยือกเย็น หรือเป็นจุดที่จะเกิดความละเอียดอ่อน และธรรมะนี้ สามารถที่จะเข้าไปสู่จุดนั้นได้จริง เพราะฉะนั้น อาตมาจึงใช้วิธีการที่ได้เคยได้ผลมาแล้ว นำมาใช้แก่ญาติโยมทั้งหลาย ในสถานที่แห่งนี้ หรือสถานที่อื่นๆ ก็ได้ผลตามลำดับมา เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่ากระแสธรรมเทศนานั้น เป็นกระแสที่มีความคม เป็นกระแสที่มีความลึกซึ้ง ผู้ที่ฟังนั้น ไม่จำเป็นต้องจดจำ เพียงแต่กำหนดจิตให้เป็นภาชนะเท่านั้นเอง กระแสธรรมเทศนานี้ จะลงไปสู่จุดที่ตนต้องการภาชนะ ถ้าหากว่าหงาย ก็สามารถรองรับน้ำฝนได้เต็มที่ ภาชนะ หากว่าคว่ำ น้ำฝนตกเท่าใดก็ไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น การที่กระแสธรรมเทศนา ก็เปรียบประดุจน้ำอมฤต ที่จะเข้ามาชำระล้างจิต ข้อนี้จึงไม่มีความสงสัยเลย ในเมื่อท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้ฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อจบพระธรรมเทศนา ท่านก็ได้ถึงซึ่งวิมุตติ คือความหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งมวล ประชาชนที่มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ในเวลาทุกวันทุกวันนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงพาสิทธิธรรมะต่างๆเข้าสู่หัวใจพุทธบริษัทเหล่านั้น เมื่อจบพระธรรมเทศนา มหาชนเป็นอันมากก็ได้บรรลุมรรคผลธรรมพิเศษต่างๆมีพระโสดาบันเป็นต้นทุกครั้งไป เราท่านทั้งหลาย แม้เราจะไม่ถึงแก่การบรรลุ แต่เราก็บรรลุสิ่งหนึ่งคือความเย็น หรือความสบาย หรือความผ่องใส หรือความสะอาด หรือความสงบ ย่อมเกิดขึ้นนั่นแหละ เรียกว่าผลบังเกิดขึ้น การบังเกิดผลขึ้นนั้น หมายความถึงว่า ผลที่เกิดขึ้นจากความนิ่ง จิตของเราที่จะเกิดพลังได้นั้น เกิดขึ้นจากความนิ่ง เมื่อนิ่งเท่าไหร่ เมื่อรวมตัว ย่อลงมามากเท่าไหร่ หรือเป็นหนึ่งมากเท่าไหร่ พลังจิตก็ยิ่งจะเกิดมากยิ่งขึ้นเท่านั้น การที่เราพากันสร้างความดีขึ้นนี้ หมายความถึงว่า ความดีย่อมจะยังความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น ความบริสุทธิ์นั้น จะต้องปราศจากอาสวะกิเลส เรียกว่าความบริสุทธิ์กิเลสนั้น มีความโลภ ความโกรธ ความหลง มีราคะโทสะโมหะสามประการ เรียกว่าเป็นรากเหง้าของกิเลส รากเหง้าของกิเลสนั้น เป็นอยู่ภายในจิตของเรา ไม่ได้อยู่ที่อื่น ฝังสนิทอยู่ในจิตของเรานี้ตลอดดึกดำบรรพ์มาแล้ว นับเป็นอเนกชาติ ติสังสารัง คือนับชาติไม่ถ้วน ที่กิเลสเหล่านี้ ได้ฝังสนิทอยู่ในใจของเรา เพราะฉะนั้น เราจะเดินที่ไหน เราจะมาที่ไหน เราจะอยู่อย่างไร อาสวะกิเลสเหล่านี้ ก็คืออยู่ในจิตของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราพากันสร้างพลังจิตชนิดหนึ่งเข้า พลังจิตอันนี้ จะเข้าไปเป็นการต่อสู้ คือการต่อสู้กับพวกกิเลสเหล่านี้ เมื่อการต่อสู้กันขึ้น มันก็เรียกว่ากระทบกระเทือน กิเลสมันเคยมีอำนาจ มันเคยเป็นใหญ่ในใจของเรา มาบัดนี้เรากำลังที่จะขจัด หรือเรียกว่ากำจัดมัน ซึ่งไม่มีครั้งใด หรือไม่เคยที่จะถูกทำร้าย หรือถูกกำจัดเช่นนี้ มันก็จะต้องลุกขึ้นต่อสู้ ต่อสู้มาร เพราะฉะนั้น ผู้ที่มาทำสมาธิ หรือผู้ที่จะมาบำเพ็ญความดี จึงจำเป็นต้องต่อสู้มานับตั้งแต่เราคิด เราคิดว่าจะมาทำสมาธิ อยู่ที่บ้านก็ต้องต่อสู้แล้ว ว่าเราจะมาดีหรือไม่มาดี ในที่สุด เมื่อเราแพ้ก็ไม่มา แต่ถ้าเราชนะก็มา ก็หมายความว่า ชนะไปขั้นหนึ่ง เมื่อชนะแล้ว มาถึงกลางทาง ก็ยังต้องลังเลและสงสัยว่า เราจะไปดีหรือไม่ไปดี กลับบ้านซะดีกว่าหรือไง อย่างนี้ก็เรียกว่าต่อสู้กันใหม่อีก เช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้าของเรา ในครั้งที่พระองค์เป็นสิทธัตถะ เมื่อเสด็จออกจากมหาราชวังถึงกลางทาง ก็มีพญามารมาดัก บอกว่าอย่าไปเลยสิทธัตถะ ท่านกลับไปอีกเจ็ดวันเท่านั้น ท่านก็จะได้เป็นเจ้าจักรพรรดิแล้ว ท่านจะออกไปบวชทำอะไร พระพุทธ พระสิทธัตถะในขณะนั้น จึงได้กล่าวกับพญามารบอกว่า ดูก่อนพญามาร น้ำลายที่เราบ้วนออกไปแล้ว เราจะไม่เอามันกลับคืนมาอีก พระองค์ก็ชนะไป พวกเราก็เช่นเดียวกัน ในเมื่อชนะกลางทางแล้ว ก็มาถึงสถานที่ เมื่อมาถึงสถานที่ก็ยังคิดว่า เราจะเอาอะไร เมื่อเราเอาได้ก็ได้ เอาไม่ได้เรากลับซะเถอะ อย่างนี้ มันก็เกิดขึ้นในจิต แต่ในขณะนั้น เราก็ได้ต่อสู้กับมันในที่สุด เราก็สามารถนั่งสมาธิได้ ก็ถือว่าชนะ เป็นขั้นที่สาม จากนั้นก็เกิดความกระวนกระวายในจิตใจ อยากจะคุยบ้าง อยากจะพูดบ้าง อยากจะทำอย่างนั้นบ้าง อยากจะเคลื่อนไหวร่างกายบ้าง อะไรอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นขันธมารที่จะมากระทำเรานี้ให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เรียกว่าเป็นเรื่องที่ต่อสู้ นี่หมายถึงพวกกิเลส เมื่อเป็นเช่นนั้น มาจนกระทั่งถึงอารมณ์ ที่เราจะทำให้จิตของเรานี้สงบ มันก็เอาทางไหนไม่ได้แล้ว มันก็เอาทางอารมณ์ อารมณ์เหล่านั้นก็เข้ามากวนใจของเรา บอกว่าเวลานี้งานนั้นยังมี เวลานี้งานนี้ยังมี ทำไมไม่ทำงานนั้น มามัวนั่งอยู่ทำไมนี่ มันก็ทำให้อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ต้องต่อสู้กันใหม่ ต่อสู้ไปต่อสู้มา พวกมันก็แพ้ เหลือแต่จิตดวงเดียว เมื่อเหลือแต่จิตดวงเดียวได้ ทีนี้ความชนะอยู่แค่เอื้อม ที่เราจะเหยียบศีรษะของพญามารได้แล้ว ก็คือความเป็นหนึ่งของจิต เมื่อจิตเป็นหนึ่ง เมื่อความเป็นหนึ่งของจิตเกิดขึ้น เขาเรียกว่าน้ำจิต น้ำจิตที่เกิดความเป็นหนึ่งนี้ ถือว่าเป็นสมาธิ ความเป็นสมาธิเกิดขึ้นครั้งใด ท่านทั้งหลายพึงเข้าใจว่า เราได้ชนะมารครั้งนั้น ครั้งหนึ่ง ครั้งสอง ครั้งร้อย ครั้งพัน เราได้ชนะมันแล้ว เมื่อเราทำจิตของเราให้เป็นหนึ่งได้แล้ว และเราชนะมันแล้ว เราก็จะต้องรักษาฐานะ การรักษาฐานะต่อไปนั้น เป็นสิ่งที่เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องรักษาฐานะของความเป็นผู้ชนะให้ตลอด เพราะว่าเมื่อเราจับที่มั่น หรือเรียกว่าบุกยึดที่มั่นของพวกกิเลสได้แล้ว เราจะไปปล่อย ให้กิเลสมันกลับคืนมายึดที่มั่นอีก เราก็เป็นอันว่าเสียเวลาเปล่า เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นจะต้องมีศรัทธาเพิ่มขึ้น มีศรัทธาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยที่เรารักษาฐานะความชนะของเราเอาไว้ ให้ตลอดกาล หากว่าเราสามารถรักษาฐานะของเราให้ตลอดกาลได้ เราก็สามารถสร้างที่มั่นของเรา ให้เข้มแข็งต่อไป พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์